สวัสดี FC นะครับ อันนี้ก็จะมาประกอบล้อหลังครับ wave 110i LED เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นปี 2021 นะครับ คนอื่นก็เช็คก่อนนะครับว่า ยางกระชากเนี้ย อยู่ครบไหม4อันนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ มันจะมีร่องให้ใส่นะครับเนี่ย ร่องนี้นะครับเนี่ย สวมเข้าไป4ตัวนะครับ สวมเข้าไปแล้วก็ เช็คที่ดุมสเตอร์นะครับ ดุมสเตอร์นะครับจะมี บูทนะครับ <coughs> บูท สวมตัว นี้ลงไปข้างล่าง เอาตัวที่เป็นตัวเล็กๆอ่ะด้านเล็กๆอ่ะสวมลงไปนะครับ สวมลงไปแล้วกดให้สุดเลย แบบนี้ มันจะสวมได้ฝั่งเดียว จากนั้นก็ เอามาสวมกับตรงนี้นะครับ ไว้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่โซ่นะครับ ถ้าใครแบบรู้สึกว่าเกะกะให้เพื่อนๆถอดโซ่ออกไปก่อนได้เพราะว่ามันจะใส่ง่ายมากโซ่ค่อยใส่ทีหลังก็ได้นะครับไม่ยาก แล้วก็เนี่ยสวมเข้าไปกับ ตัวล้อแล้วเรามาดูฝั่งขวากันนะครับ ฝั่งขวาจะมีอะไรบ้างเอ่ยมาดูกันนะครับ ฝั่งขวาเราจะจับฝาครอบนะครับฝาครอบเบรกนะครับ ตรงฝาครอบเบรกนี่ก็จะมีเบรกอยู่แล้วเห็นไหม ใครก็เอาน้ำมันชโลมนี่ด้วยก็ได้ถ้าใครแกะออกมาแล้วก็น้ำมันชโลมตรงเนี้ย ให้มันลื่นๆหน่อย แล้วก็ น็อตตรงนี้ใส่รอไว้เลยก็ได้เนี่ย ยัดลงไปให้สุดเลยจากนั้นก็ ประกบกับล้อได้เลยนะครับประกบกับดุม ระวังสเตอร์ตกนะ จับด้วยจับสเตอร์ด้วยแล้วก็ ใส่ประมาณนี้เห็นไหม จากนั้นเราก็จะเตรียมไอ้เหล็ก2อันข้างล่างเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจนะเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังประคองไว้ครับอย่าให้มันตกนะครับ ถ้าใครหัดทำก็ถอดโซ่ออกไว้ก่อนโซ่ปล่อยตกไปเลยเดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ โซ่มันใส่ไม่ยากหรอก มันดูฝั่งนี้ต่อ เราประกบฝั่งนู้นไว้ด้วยดีๆนะจากนั้นเราก็จะใส่นะครับ จับ บูทมาอีกหนึ่งตัวนะครับ <coughs> บูทตัวเนี้ย จะเป็นบูทเล็กๆนะครับมันจะมีบูทซ้ายขวานะครับจำไว้ให้ดี ไอ้เล็กๆเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย ตัวใหญ่อยู่ฝั่งขวาเพราะฉะนั้นเอาเล็กๆอ่ะใส่ฝั่งไหนก็ได้ให้มันอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยบูทเล็กๆอ่ะสับเสียบเข้าไปอยู่ในนี้ใส่กับฝั่งก็ได้ บูทเล็กๆอ่ะมันจะอยู่ตัวนี้ส่วนบูทตัวใหญ่อยู่ฝั่งขวานะครับบูทเล็กอยู่ฝั่งซ้าย จากนั้นก็ ประคองซ้ายขวาให้ดี ประคองซ้ายขวาให้ดีแล้วก็ยกขึ้นเสียบแกนได้เลยนะครับ หาแกนก่อนครับ แกนหายไปไหนเอ่ย แกนอยู่ตรงนี้ เสียบแกนแล้วก็อย่าลืมนะตรงแกนนั้นมันจะมีหางปลานะครับอย่าลืมใส่หางปลาก่อนนะ หางปลามันจะมีรอยเห็นไหมใส่ให้ถูกนะใส่กลับด้านไม่ได้นะ ให้แบบนี้ผิดเห็นไหมว่ารอยอันเก่ามันมีอยู่เห็นไหมเอารอยใส่สวมเข้ามา แบบนี้เห็นไหมให้มันอยู่ในลักษณะนี้ เห็นไหม ถ้าจับลงแล้วหางปลาจะอยู่ในลักษณะนี้ เห็นไหมงอมาทางนี้นะ ฝั่งซ้าย จากนั้นเอาเท้านะครับ ดันล้อขึ้นไปนะครับ เอาเท้าดันล้อขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใส่บูทตัวนี้ด้วย อย่าลืมนะ เอาเท้าดันล้อขึ้นไปจับ ทั้งซ้ายขวาอย่าให้มันหลุดออกจากกันครับ เอาเท้าหลังเท้านะครับ ดันล้อขึ้นไปนะครับ อย่าลืมบูทตัวนี้ด้วยบูทตัวนี้ใส่ไปแล้วก็ดัน เอาหลังเท้าดันขึ้นมาทุบหลังเท้านะหลังเท้าดันข้างล่างล้อแล้วก็ กดให้มันมาอยู่ฝั่งซ้าย กดให้มันมาอยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหม เนี่ย บูทก็จะอยู่ในรูนี้พอดีเลยเราพยายามเล็งบูทเมื่อกี้เอามาชนกับรูนี้ไว้ จากนั้นก็เสียบ แกนนี้ให้ตรงบูทเมื่อกี้ เรา กดมาฝั่งซ้ายบูทมันจะติด arm พอดีเลยครับ swing arm แล้วก็ดัน สลักเข้าไปดันสลักเข้าไปเอาหลังตีน หลังเท้าอะ ดันล้อไว้ให้สูงครับแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปตบเข้าไปครับคล้องฝาครอบเบรกด้วยอย่าให้มันหลุดนะถ้ามันใส่ไม่ได้เพื่อนๆหาค้อนมาเคาะนะครับ กดฝาครอบเบรกฝั่งขวาไปด้วยแล้วก็เคาะ เมื่อเคาะแล้วแกนนะมันจะโผล่มาทางด้านขวามือนะครับมันจะ ชนนิ้วเราพอดีครับอย่าไปตีแรงนะครับตอนนี้เราเอาหลังตีนเนี่ยหลังเท้าอะดันไว้ก่อน มาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ต่อเห็นไหม เมื่อกี้แกนสวมเข้ามาได้เยอะแล้ว แล้วก็เอาเท้าอะเอาหลังเท้าอะดันล้อไว้ใส่รองเท้าด้วยดันไว้มันจะไม่ตกเห็นไหมไอ้ตัวนี้ก็จะโผล่ออกมา ดึงกลับคืนหน่อยนึง ดึงกลับคืนหน่อยนึงนะครับไม่ต้องให้มันโผล่เยอะ ดึงคืนหน่อยนึง ดึงคืนหน่อยนึง แล้วก็บูทตัวใหญ่หายไปไหนเอ่ย บูทตัวใหญ่อยู่ตรงนี้สวมบูทเข้าไปแล้วก็ค้อนตีนะครับค้อนตีให้มันโผล่มานิดนึง บูทมันก็จะไม่ตกแล้วบูทมันก็จะอยู่แล้วจากนั้นเราก็เล็งรูนะครับรูเนี่ยรู swing arm ฝั่งเนี้ยเล็งให้ดีแล้วก็ค้อนเคาะผ่านเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยค้อนเคาะผ่านเข้ามาเลย เห็นไหมมันก็จะได้ละเราก็ตีให้ครับตีให้มันโผล่มาฝั่งนี้ ตีโผล่มาฝั่งนี้เห็นไหมง่ายละจากนั้นก็สวมนะครับหางปลานะครับใส่เข้าที่เดิมเห็นไหม หางปลาสวมเข้าให้ถูกทางนะสังเกตรอยหางปลาแต่ละข้างมันจะมีรอยอย่างเงี้ยรอยขันเงี้ยเอารอยขันนะออกข้างนอกนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็เอารอยขันออกฝั่งนี้ ถ้าอยู่ฝั่งซ้ายก็เอารอยขันออกไปฝั่งนู้นเนี่ย ใส่ไปเลยนะครับแบบนี้จากนั้นก็เอาน็อตล็อกไว้ก่อนอย่าไม่ต้องขันแน่นนะ เห็นไหมก็เสร็จแล้วยึดล้อนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ขันแน่นนะ ยังไม่ได้ขันแน่นเลย อยู่ฝั่งนี้ก่อนมาดูฝั่งนี้เห็นไหมเรายังไม่ได้ใส่โซ่นะครับโซ่มันใส่ง่ายนะครับ ค่อยๆทำนะครับคือถ้ามือใหม่นะก็คือใส่ล้อเปล่าไปก่อนยังไม่ต้องใส่โซ่ใส่อย่างนี้ให้เป็นก่อนเดี๋ยวโซ่ใส่ทีหลังมันง่ายนะครับวิธีนี้มันใช้เวลาหน่อยก็ สำหรับใครจะทำเองอยู่ที่บ้านก็ทำไปครับค่อยๆทำไปนานเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ช่างมันครับก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมได้ละล้อ ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ ต่อไปเราก็จะ มาใส่ตัวนี้กัน2อันเนี่ย เขาเรียกอะไร ยึดฝาครอบเบรกเนี่ยกับก้านเนี่ยก้านข้างล่างนะครับ เห็นไหม ก้านตัวนี้นะครับดันออกมานะครับเนี่ยน็อตตัวนี้ดันออกมา แล้วก็จับตัวนี้ใส่เลย เลื่อนไปง้างตัวก้านสีดำเนี่ยมาใส่ ขยับให้สุดเลยเดี๋ยวมันจะมีแหวนกับพัดมันจะมีแหวนยางกับแหวนเหล็กนะ เอาแหวนยางใส่ก่อน แล้วเอาแหวนเหล็กตามจากนั้นจะเป็นน็อตเบอร์12นะครับที่เราถอดไว้อะขันไปเลยหัวเบอร์12อะ ขันให้แน่นเลยตรงนี้ ใช้ประแจหรือว่า ใครมีลูกบล็อกก็ขันให้แน่นเลยนะครับ ใช้ประแจขันให้แน่นเลย เรามันยังไม่ต้องไปล็อกล้อให้แน่นนะครับเพราะว่าเราต้องไล่จากพวกนี้ก่อนล็อกแน่นเนี่ยคือสุดท้ายเลยนะครับ ส่วนโซ่อะ ไว้ใส่ทีหลังนะครับอาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ นี่คือประกอบล้อง่ายๆก่อนอยากทำคนเดียวนะ ใช้ประแจเบอร์12ครับขันให้แน่นเลย ยังไม่แน่นนะครับเนี่ยต้องขันให้แน่น ใช้ประแจขันให้แน่นเลยนะครับ เอาให้สุดเอาให้แน่นด้วย เสร็จแล้วนะครับเราจะใส่ ตัวชุดเบรกนะครับเนี่ย เราใส่ชุดเบรกนะครับ เราก็เอาตัวนี้ใส่ก่อน ใส่เข้าไปนะครับฝั่งไหนก็ได้ ใส่ก่อนนะครับให้ไปฝั่งไหนก็ได้เห็นไหมมันก็จะอยู่ในรูนี้ มันก็จะอยู่ในรูนี้เห็นไหมรูก็จะโผล่ออกมา ฝั่งนี้เลย เอารูโผล่มาฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมรูมันจะอยู่ฝั่งนี้หันรูให้อยู่ฝั่งนี้นะครับจากนั้นเราก็ไปเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกหลังนะครับแล้วก็ค่อยๆสวมออกมานะครับ ทำการเหยียบเบรกหลังนะครับเอาเท้าเราแหละเหยียบเบรกหลังแล้วก็ก้มเอานะครับเหยียบเบรกหลังแล้วก็ ค่อยๆปล่อยนะครับเล็งให้มันเข้ารูเนี่ย จัดรูให้มันเข้านะครับเหยียบเบรกหลังไว้แล้วก็ค่อยๆปล่อยเบรกหลังครับเอามือจับไว้ด้วย เอามือจับแล้วก็มันจะเข้ารูเองครับแบบนี้เห็นไหมจากนั้นก็เอาน็อตตัวนี้ล็อกตั้งเบรกใส่ไว้ก่อนได้เลยนะครับประมาณนี้เลย การใส่โซ่ครับเอาโซ่คล้องไปเลยนะครับเนี่ย โซ่คล้องเสร็จแล้วก็ ดึงมานะครับข้างหน้าต้องถอดฝาครอบโซ่ด้วยนะ บังโซ่อะ <coughs> แล้วก็ <coughs> ดูข้างหน้านะครับถอดฝาครอบสเตอร์หน้าด้วย แล้วก็จับโซ่นะครับ ใส่มาตรงนี้ เอาโซ่ใส่มาตรงนี้แล้วก็หมุนสเตอร์หน้านะครับ หมุนให้มันเข้าร่องนะครับ ใส่ให้ตรงร่องแล้ว ใส่เกียร์ว่างแล้วก็หมุนสเตอร์มานะครับ นะ หมุนแล้วให้มันลงข้างล่างนี้ จับล้อหมุนเลยช่วยให้มันหมุนไม่งั้นมันหนักนะครับ จับแล้วก็ดึงนะครับเห็นไหม ดึงสอดไปเลย ดึงสอดไปเลยนะครับ สังเกตในโซ่มันน่าจะเสียแหละมันเป็น รถลูกค้านะครับก็ไม่เป็นไรก็ใส่เขาได้เดี๋ยวเอาน้ำมันหยอดก็ใช้ได้นะครับ โซ่มันน่าจะมีปัญหาตรงนี้ใช่มันแล้วก็ ดึงใส่ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องมันคดหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม โซ่น่าจะมีปัญหาก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใส่ไปก่อน แล้วก็ เราต้องไปคลายตรงนี้ด้วยเห็นไหม คลายหางปลานะครับใช้ตัวทีอะไรก็ได้ประแจก็ได้คลายหางปลาให้สุดเลย คลายน็อตตรงนี้ให้มันมาอยู่ตรงนี้เลยเพื่อเราจะได้ใส่โซ่แบบง่ายๆนะครับ คลายทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เมื่อเราคลายหางปลาเสร็จแล้วก็ ดันล้อนะครับ ให้เข้ามาใกล้ๆเลยเพราะว่ามันจะใส่โซ่ได้ง่ายนะครับ โซ่มันจะหย่อนมากเลยแล้วก็ทำการใส่ข้อต่อโซ่ ดึงโซ่มานะครับ สมข้อต่อได้เลยนะครับเนี่ย เสียบเข้ามาฝั่งนี้เห็นไหมข้อต่อโซ่ เสียบข้อต่อโซ่แบบนี้นะครับ ดูใกล้ๆ นะ เราดึงโซ่มาใกล้ๆแล้วก็แย่เข้า แบบนี้ได้เลยเห็นไหม มันก็จะเข้าง่าย วิธีการใส่โซ่นะครับ อันนี้ บอกหมดเลยตั้งแต่การใส่ลงใส่ล้อใส่โซ่ง่ายส่วนใคร ไม่อยากจะถอดโซ่ก็เอาโซ่คล้องตอนใส่ล้อได้เลยนะครับง่ายเลยไม่ต้องถอดโซ่อันนี้ผมว่า ไหนก็ทำคลิปแล้วก็ทำให้ FC ดูซะหน่อย วิธีใส่โซ่นะครับ จับกิ๊บล็อกอะ แบบนี้แต่คนอื่นต้องใส่นี้ก่อน ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ใส่แผ่นประกับตรงนี้ก่อนแผ่นล็อกอะกิ๊บล็อก จากนั้นเราก็ใช้นะครับ จับกิ๊บล็อกผ่านในด้านนี้นะครับ ด้านไหนก็ได้ให้มันอยู่ฝั่งเนี้ยอย่าไปใส่ฝั่งนี้นะ ไม่ได้นะครับใส่แบบนี้ ผิดนะครับให้หัวปลายเนี้ยอยู่ฝั่งนี้ ให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ หันตัวมนๆเนี่ยชี้มาทางนี้ ส่วนไอ้ปลายตรงเนี้ยให้มันชี้มาทางนี้จากนั้นก็ เอาคีมบีบได้เลยนะครับ เอาคีม จับตรงนี้ แล้วก็จับปลายตรงนี้ แล้วก็บีบนะครับ มันก็จะเข้าล็อกของมันพอดี เห็นไหม เข้าล็อกพอดีเป๊ะเลย จากนั้นก็ทำการตึงโซ่ล็อกล้ออะไรให้แน่นได้เลยนะครับ เห็นไหมตอนนี้โซ่โคตรยานเลย ก็ตบล้อหลังมานะครับ เห็นไหมแล้วก็มา ขันตรงนี้ ตั้งโซ่นะครับ ตั้งตัวในก่อนนะครับมันจะมี2ตัวตัวในกับตัวนอกนะครับตั้งตัวในก่อนนะครับ เห็นไหมตั้งโซ่ก่อน เอาประมาณสักเหลือให้ช่วงหย่อนได้ประมาณสักนิ้วหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าให้หย่อนประมาณ1นิ้วนะครับ ก็ตึงไปเรื่อยทั้งซ้ายขวาแล้วก็สังเกตดูขีดนี่ด้วยเห็นไหม ถ้าข้างนี้สมมติว่ามีประมาณ5ขีดนะครับฝั่งนู้นก็ไปขัน5ขีดนะครับ ขัน5ขีดแล้วก็ล็อกล้อได้เลยนะครับ จากนั้นก็ขันล้อนะครับให้แน่นได้เลย ตรงนี้นะครับถ้ามันหมุนตามก็เอาเบอร์14หรือว่าอาคีมไปจับน็อตหัวฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นเลย ถ้าเกิดกรณีถ้ามันหมุนตามนะครับให้เอา คีมหรือว่าประแจเบอร์14นะครับจับตรงนี้ จับตรงนี้ให้แน่นนะแล้วก็ มาหันตรงนี้ให้แน่นเลยตึงๆไว้เลยนะครับล็อกล้อให้แน่น ล็อกล้อ ขันให้แน่นเลยนะครับขันไม่แน่นไม่ได้เดี๋ยวหลุดนะครับเดี๋ยวล้อมันจะล้อจะหลุด ขันให้แน่นเสร็จแล้ว ย้ำตรงนี้นะครับ ย้ำตรงนี้หน่อยเพราะว่าลึก เพราะว่าเราไม่ย้ำมันจะคลายออกนะครับเราตั้งโซ่เสร็จแล้วเราขันล็อกเบอร์19แล้วก็ มันล็อกตรงนี้นิดนึงนะครับล็อกนิดเดียวอย่าไปล็อกแน่นเลยมันขาดนะครับเพราะว่ามันล็อกไม่ให้มันคลายเฉยนะครับล็อกทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ การตั้งเบรกนะครับ ก็ เราเอาไขควงปากแบนเสียบตรงนี้ งัดไปให้สุดเลยนะครับ งัดไปให้สุดเลยแล้วก็หมุนอันนี้เข้าไปนะครับถ้ามันแน่นก็ใช้ประแจขันนะครับ หมุนเข้าไปอย่าเพิ่งสุดครับเมื่อกี้ผมบอกว่าให้สุดนะยังไม่สุดนะครับ เกือบจะสุดแล้วเรา เหลือระยะเบรกไว้นะครับนิดนึงนะครับอันนี้ยังเยอะนะครับผมจะเหลือระยะเบรกไว้ประมาณนิดเดียวอันนี้เรากดสุดนะถ้ากดสุดล้อเราจะหมุนไม่ได้แล้วมันเบรกเห็นไหมเราเพราะฉะนั้นเรา ค่อยๆถอยออกมานะครับถอยเบรกออกมาแล้วก็หมุนล้อดูครับในจังหวะไหนถ้าเบรกถ้าล้อมันไม่ฝืดมันหมุนได้ก็ล็อกให้สุดตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ระยะเบรกนะครับ ระยะเบรกเราก็จะได้ เรา ก็มาเหยียบเบรกดูตรงนี้ ถ้าเบรกมันลึกไปก็ขันเข้าอีกนะครับขันเข้าตั้งเบรกเอาให้ได้นะครับขันเสร็จแล้วก็มาหมุนล้อดูครับถ้าล้อมันติดก็คลายออกนะครับก็ตั้งเบรกให้ใกล้ๆหน่อยครับตั้งลึกเดี๋ยวมัน เบรกไม่ถนัดนะครับ ตั้งเข้าไปอีก ประมาณนี้แล้วก็ไปเหยียบดูนะครับเหยียบเสร็จแล้วหมุนดูก่อนถ้าล้อฝืดแสดงว่าเราตั้งเบรกลึกเกินไปก็ เราคลายออกนะครับคลายออกแล้วหมุนล้อดูถ้าล้อหมุนลื่นๆแล้วก็โอเคแล้วก็มาเหยียบดูนะครับเหยียบดูเสร็จแล้วก็เบรกลึกไหม ถ้าเบรกไม่ลึกก็โอเคประมาณนี้ใช้ได้ก็เป็นอันจบนะครับ เป็นอันจบนะครับเช็คด้วยว่า น็อตอะไรลืมอะไรใส่ตรงไหนไหม ในกรณีบางอันน็อตตัวนี้นะครับ ในกรณีน็อตตัวนี้มันก็จะมี ตัวล็อกนะครับ เห็นไหม มันจะมี ตัวล็อกอยู่น็อตเบอร์12ตัวนี้หัวตัวนี้ ใส่ซะถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าไม่มีก็หาใส่มันจะเป็น กิ๊บล็อกเห็นไหมสลักตัวนี้ ล็อกกันคลายนะครับเนี่ย ถ้ามันไม่มีหายก็ไม่เป็นไรนะครับขันให้แน่นก็อยู่นะครับตัวนี้ ก็เสร็จกันไปครับประมาณนี้เลยประกอบล้อหลังใส่โซ่อะไรครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ